คนใต้ไม่ใช่เลวทางเพนะต้องอ่าต้องบอกก่อนว่าคนใต้ไม่ได้เลวทางเพกรุณามองไม่แต่คนอุบาทจันไรเราก็ว่าอุบาทจันไรอะไรนะเออแต่ว่าขอบคุณผีโกไปทุกคนที่เสี่ยงชีวิต ช่วยฟ้าต่างอดลมต่างน้ำต่างฝนข้าวได้กินมั่งไม่ได้กินมั่ง ต้องขอบใจตนมีเอ่อน้ำใจช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ ต้องขอบใจแต่ว่าตนได้ช่วยขอบคุณทุกคนแต่ว่าเป็นคนบริจาคสิ่งของต่างทรัพย์สินทุกอย่างกันนะคะขอบคุณจากใจคนใต้
ให้ทุกขั้นของชีวิตได้ไปต่อด้วยสินเชื่อจากธนาคารออมสิน ธนาคารออมสินเป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคม
น้ำท่วมจริงแล้วเชื่องมาประสบกับคนอุบาทจัดเรื่อยแล้วไม่ใช่มันมีกี่คนแต่คนไม่กี่คนนั้นแหละทำเพื่อนเดือดร้อนกลัวจอกบ้านเองอีแตก แต่ว่าเพื่อนอดแดกไม่มีข้าวยาใช้ไม่รู้กี่วันแล้ว ชาติอุบาทเอ็นแก่ตัวชุดๆนี่คนตายหวาคนตายแหละใส่กูนี่กูได้ คิดว่าถึงลิงถึงคว้างไปเลยเออและนี่ใช่อุบาทเอ็นแก่ตัว ตัวเองบางที่ไม่กินเพื่อนไม่มีกินเพื่อนลู่ลอยคอลุ่มมองลุ่มมองอยู่บนหลังคาแล้ว ยังว่าแล้วข้าวมาทำปลือบ้านก็จอกอีแตกยัดแมมแล้วเพื่อนอีตายอยู่หนูข้างในเอ็นพลัวใจอุบัติชัดชัวบัดนี้ คนมาช่วยมันก็มีว่าจิตว่าใจมาช่วยนี่พอว่าเพื่อนช่วยบางคนนะหลันไปช่างว่าหลันหลันหลันช่องสามนัด แม่อุบาทไอ้อุบาทไอ้ชัดแล้ว ระย่ำตำบอล ไม่มีหัวใจใจว่าช่วยเพื่อนมนุษย์ทิ้งแล้วนะยังเห็นแก่ตัวไอ้จัดอัปรีแล้วคนว่ากันทั้งตัวประเทศว่าโจมตีแต่ว่าอาหาใจผักตาย หรือไม่ว่ากันคนอุบาทไอ้จัดจันไรอัน เฮ้ยตัวเองมีกินมียัดนอนจันช่องจันซ้ำ แต่เพื่อนก็ว่าแต่ว่าอยู่บนหลังคา ยัดอะไรมึงตามก็มังไม่นี่โตมาน้องเอิม ว่าได้ได้พี่อยู่ตายช่อยพี่อยู่ตายช่อยโลกกันล้านกันคนแก่กันเจ็ดแปดชีวิต ยัดแหมมไอ้อูบาดไอ้จัดเร็วเทว่ามันเพื่อนนะเอาสิ่งของไปบริจาคให้ แต่เทวารับด้วยความขอบคุณมือลั่น ไอ้จัดเว้นและโพดและมือลั่นและตั้มแต่สิ่งอุบาท ไม่ช่วยก็ไปทิ้งแล้วก็ไปซาเหตุถือมันเข้าไม่ได้อันตีบอกให้เรานี่โทรไปแลงกันกับพีเอ พีเอโพดำแกเข้าไปลงพื้นเทแกบอกว่ามีเรือน้องเออเมื่อมีเรือแต่เข้าไปไม่ได้น้องเออน้ำเฉียว น้ำเฉียว เข้าพร้อมทุกอย่างแต่น้ำมันเฉียวมันเอาไม่อยู่ถึงไอ้คนเทวะพอเขาเข้าไปช่วยถึงอันนี้ตัวเองมีเสบียงอาหาร คิดการใหญ่แม่อยากได้ตังค์อืมชาติยังต่างเพ่ควนแล้วยังต่างเพ่จังหวะเนี่ยพื้นที่ภาคใต้ไม่อยากมาช่วยเพราะเหตุเนี่ย เจ็ดแหม่มดอนในทกเททกเวลาตายเบา นี่คิดแล่ปลาตัวเดียวสองสามตัว ตายออกแม่ต่างแข้งต่างกุ้งเลยตั้งไอ้ไอ้บ่อเทนอนบายอยู่บายน้ำท่วมไม่กระนักกระหน้ามือนะเพราะมันมีตึกไอ้คนที่ลำบากนูมึงคิดถึงว่าใจมั่งอะ ถึงบางที่บางครอบครัวมีเด็ก จัดไอ้จัดเปรตแม่อดมาที่อาวันเลย ตัวเองกินเองแต่ว่าและสั้นจัดคนคนอุบัติ อุบัติจัดเปรตนี่บางที่กวางซ้ำเนียงแต่มันแรงกัน ไม่ใช่คนหาดใหญ่แท้ ล่างที่อยู่เทอนมาทำพี แม่แล้วก็โพด มึงไม่พอใจมึงเฮียบไปตาเบานี่ขอบใจนะขอบกราบขอบขดพระคุณเลยพี่พี่ทุกคนที่เป็นหน่วยกู้ภัยที่เสี่ยงชีวิตมาถ้าว่าเขาไม่ได้ช่วยคนตายตายห้องกันแม่ บอกก่อนอดมาตาดอยถึงนี้พอหวานถึงพอแรงถึง ปีโกภัยไม่ดีก็ต้องไปช่วยแค่เถมันนักขอในเบ้า เฮ้ยเจ็บเพื่อนอดข้าวอยู่มึงไม่ใจอดเปรตได้มึงอยู่จัดร่องจัดซ้ำไปตา เออ กูจัดช่องท่านเอ็นดูนี่ นี่ขอบคุณนะคะขอบคุณผีโกภัยขอบคุณทุกคนเทนใจนะคนตายไม่ใช่เลวทางเพนะต้องอ่าต้องบอกก่อนว่าคนตายไม่ได้เลวทางเพกรุณามองไม่แต่คนอุบาทจันไรเราก็ว่าอุบาทจันไรอะไรนะ เออแต่ว่าขอบคุณผีโกภัยทุกคนที่เสี่ยงชีวิต ช่วยฟ้าต่างอดลมต่างน้ำต่างฝนข้าวได้กินมั่งไม่ได้กินมั่ง ต้องขอบใจตนมีเอ่อน้ำใจช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ ต้องขอบใจแต่ว่าตนได้ช่วยขอบคุณทุกคนแต่ว่าเป็นคนบริจาคสิ่งของต่างทรัพย์สินทุกอย่างกันนะคะขอบคุณจากใจคนใต้ถึงถึงพี่น้องทุกคนที่ช่วยกันบริจาคแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ว่าช่วยนะถึงน้องเริ่มก็ขอบคุณขอบคุณขอบคุณแทนคนใต้หลายๆคนนะคะขอบคุณค่ะ